วันนี้ผมก็มาบรรยายเรื่องทำยังไงถึงได้ the best result ของ Microneedling RF นะฮะ ในที่นี้เราพูดถึงตัว Potenza ซึ่งเป็นเครื่องใหม่ที่สุดใน Microneedle RF ในปีนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า Microneedling RF ของ Potenza เนี่ยเรียกว่า Advanced Microneedling นะครับ RF ทำไมถึง Advanced เพราะว่ามันสามารถเลือกเป็น Monopolar RF หรือคลื่นวิทยุไฟฟ้าแบบ Monopolar นะครับ แล้วก็ Bipolar ด้วย และขณะเดียวกันก็ปรับ Hertz ต่างๆ ได้มากมาย ซึ่งไม่เคยทำได้ในอดีต ในขณะที่เรารักษาไปเนี่ยเราปล่อยพลังงานลงไป เราก็สามารถผลักสาร ซึ่งเข้าไปบำรุงผิวเข้าไปช่วย ในการที่จะกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนอีกทางหนึ่งนะฮะ ก็คือมีทั้งในเรื่องของการใช้พลังงานและการใช้สารที่บำรุงเข้าไปในเวลาเดียวกันได้ ซึ่งไม่เคยมีมาก่อน